มาปฏิบัติร่วมกัน การปฏิบัติร่วมกัน จะแตกต่างจากการปฏิบัติอยู่คนเดียว นะถึงแม้ว่า จะเป็นการปฏิบัติร่วมกัน ทางออนไลน์ก็ตาม แต่มันมีความ เชื่อมโยงกัน ใน ความตั้งใจ ที่สื่อผ่านถึงกันได้ สามารถรับรู้ได้นะว่า เราไม่ได้ปฏิบัติอยู่ผู้เดียว นะถึงแม้โยมจะอยู่กันที่บ้าน นั่งอยู่คนเดียว แต่ว่า มีอีกหลายชีวิตที่กำลังปฏิบัติอยู่พร้อมๆไปกับเรา นะทางออนไลน์นี้ แล้วก็หลายๆวัด หลายๆคน ก็กำลังปฏิบัติอยู่ในเวลานี้ ในประเทศไทยนี้ก็ดีนะ แล้วก็ทั่ว ทั้งโลกใบนี้เนี่ย ก็อาจจะมีคนอีกจำนวนมาก ที่กำลัง นั่งสมาธิภาวนา ปฏิบัติไปกับพวกเรา จิตที่ กำลังฝึกฝน มีสติ รู้อยู่กับปัจจุบันเนี่ย รู้อย่างถูกวิธีถูกต้อง ถึงแม้ว่าจิตจะยังไม่เข้าสู่ความสงบ ในระดับ ที่มันชัดเจน ในระดับที่ เด่นดวงตั้งมั่นขึ้นมาจริงๆจังๆก็ตาม แต่ความตั้งใจความเสียสละเวลาของพวกเรานี้ รวมๆกันแล้วเนี่ย นะมันมีพลัง ของกุศล นะมันเป็นพลังสะอาด เป็นพลังสะอาดที่ทำให้ เวลาเราปฏิบัติร่วมกันเนี่ย นะมัน แบ่งปันกัน แบบอธิบายได้ยาก นะหลายคนนะก็อาจจะลอง โดยตัวเองดูแล้วนะบางทีเรานั่งอยู่คนเดียว ไม่ได้ออนไลน์ ก็จะรู้สึกแบบหนึ่ง เวลาเรามาออนไลน์ รับรู้ว่ามีคนอื่นๆกำลังปฏิบัติร่วมกัน เราจะรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะอันนี้มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยากนะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะแต่มันก็อาจจะเข้าใจได้ยากในระดับความเข้าใจที่จะอธิบายมาเป็นภาษาพูดได้ แต่ในระดับของจิตเป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะเพราะว่าจิตเป็นธรรมชาติที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เป็นธรรมชาติที่ต้องอาศัยการรับรู้ผ่านความรู้สึก และความรู้สึกนี้นี่แหละ เป็นธรรมชาติที่แปลกพิเศษ มันไม่ได้เป็นธรรมชาติรู้สึกแค่เฉพาะในส่วนที่เราจับต้องได้เท่านั้นนะมันมีธรรมชาติความรู้สึกทางใจล้วนๆเนี่ยนะที่มันสามารถรับรู้ผ่านจิตของพวกเราได้ อย่างที่บางคนใช้คำว่านะ six sense นะเป็นสัมผัสที่6สัมผัสทางใจ ก็ไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อนมาก เพียงแต่เราทั้งหลายอาจจะไม่เคยชินนะเราเคยชินกับสิ่งที่ตามองเห็น หูได้ยินใช่ไหมลิ้นรับรสกายถูกต้องสัมผัสนะได้กลิ่นเนี่ยมันเป็นสัมผัสของมนุษย์ของสัตว์โลกทั้งหลายที่มีกายหยาบที่เราใช้กันอยู่นะแต่ว่าสัมผัสทางใจ มนุษย์และสัตว์สิ่งมีชีวิตทั้งหลายอาจจะไม่ได้มีการพัฒนานะการรับรู้ทางใจนะเหมือนกับผู้ที่เขาเป็นประเภทกายทิพย์ทั้งหลาย พวกที่เป็นกายทิพย์นี้มีอยู่นะเป็นเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย หรือตลอดจนเหล่าดวงจิตวิญญาณทั้งหลายที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ในตำราในพระไตรปิฎกในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะมีการพูดถึงอยู่เป็นปกติเลยนะเต็มไปหมด เพียงแต่ว่าเรามนุษย์ทั้งหลายเราไม่สามารถรับรู้การมีอยู่ของท่านเหล่านั้นได้นะเขาเหล่านั้น นะอย่างพวกเรากำลังนั่งสวดมนต์กันอยู่ เราจะรู้หรือไม่รู้ ว่าที่บ้านของพวกเราเนี่ยก็เป็นไปได้นะอาจจะมี ภูมิเทวดา รุกขเทวดา อากาศเทวดา หรือเทวดา ในบริเวณที่อยู่รอบๆที่เขาก็ สามารถ รับรู้สัมผัสถึงพลังงาน แห่งกุศลทั้งหลายที่ออกจากจิตของพวกเรา ที่เรากำลังสวดมนต์ ด้วยจิตที่เบิกบานมีความสุขในการสวดมนต์ แล้วก็มาต่อเนื่องด้วยการนั่งสมาธิภาวนาเนี่ย ก็เป็นไปได้นะที่เหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย เขาจะสัมผัสได้ถึง พลัง สะอาดของจิตที่เป็นกุศลของพวกเรา แล้วเขาก็มาอนุโมทนา นะ เวลาเขาอนุโมทนา นะก็เหมือนกับเรา ดีใจกับ คนอื่นๆที่ได้รับสิ่งดีๆขึ้นมาในชีวิต เราก็รู้สึกปลื้มใจ มีความสุขใจ อิ่มใจ นะแล้วก็ได้บุญไปด้วย นะเหล่าเทวดาเขาก็แบบนั้นเหมือนกันนะ เขาก็อาจจะมาอนุโมทนากับพวกเรานะ และถ้าเรา สวดมนต์เสร็จ นั่งสมาธิเสร็จ ได้ รวมพลังของจิตแล้วก็ แบ่งปันความสุขความสงบจากการปฏิบัตินี้ ให้กับเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายนะดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย ไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใดก็ตามเนี่ย ที่มาอนุโมทนากับเรา ให้ได้มีส่วนแห่งบุญ มีส่วนแห่งความสุขความสงบของจิต ที่พวกเราได้ฝึกปฏิบัติกันนี้ จะมากหรือน้อยนะเราก็แบ่งปันนะกระจายความสุขความสว่างของจิต แผ่ออกไปให้กว้างขวาง นะไม่มีประมาณ ขอสัตว์ทั้งหลายนะดวงจิตวิญญาณทุกภพทุกหมู่เหล่าทุกทิศทาง ทุกภูมิธรรมเนี่ย จงมีส่วนแห่งบุญที่พวกเราได้ปฏิบัติกันเนี่ย เรา กายทิพย์ทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใด ถ้าเขารับรู้ได้เขาก็จะอนุโมทนา ก็เหมือนกับ ญาติผู้ใหญ่ของเรา เวลาลูกหลานทำความดี แบ่งปันความดีนั้นให้ท่าน นะท่านก็ดีใจ นะท่านก็มีความสุขใจ และท่านก็คอยปกป้องรักษาเรานะ เป็นหูเป็นตาให้กับเราเวลาเราอยู่บ้าน นะหรือเวลาเราออกไปไหน ถ้าท่านมีความสามารถพลานุภาพแห่งความเป็นทิพย์ของท่าน ถ้าท่านช่วยได้นะท่านก็จะคอยปกป้องรักษาเราได้นะ มันก็เหมือนกับ ญาติผู้ใหญ่ นะที่เรา เอื้อเฟื้อเอ็นดูซึ่งกันและกัน นะเราแบ่งปันบุญ ความดีให้กับท่าน แน่นอนท่านก็ต้อง รับรู้บุญนั้นแล้ว ก็ตอบแทนด้วยการ ดูแลคุ้มครองรักษาเรา นะ อันนี้มีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเอาไว้นะว่า ในเวลาเราทำความดี ทำสิ่งที่เป็นกุศลเป็นบุญทั้งหลาย ให้เรานะระลึกถึงเทวดาทั้งหลาย แล้วแบ่งปันให้เทวดาทั้งหลายเหล่านั้น ได้มาอนุโมทนากับเรา นะเราเทพเทวดาทั้งหลายเมื่อนะได้อนุโมทนาแล้ว ก็จะเมตตาเอ็นดูเรา นะเหมือนกับมารดาเอ็นดูบุตรฉันนั้นนะ ท่านบันทึกไว้ประมาณนี้ นะก็ พวกเราจะรับรู้ได้หรือไม่รับรู้ก็ตามทีเนี่ยนะแต่การกระทำของเรา ก็ไม่ได้สูญเปล่า ถึงแม้จะไม่มีเทวดาอยู่จริงไม่มี กายทิพย์ใดๆมารับรู้ตัวเราเองก็ได้ มีความสุขใจอยู่แล้ว การแบ่งปันสิ่งใดๆให้กับใคร ก็ล้วนแล้วแต่เป็นความสุขใจที่ได้แบ่งปันนะ เป็นเรื่องของบุญก็เช่นเดียวกันนะเราก็จะปลื้มใจ มีความสุขใจ ที่ได้แบ่งปันบุญทั้งหลายนะให้กับ เหล่าเทพเทวดาและสรรพสัตว์ทั้งหลายนะ อานิสงส์ของการแผ่เมตตาแบ่งปันบุญกุศลเนี่ยนะมันก็จะทำให้เรา ทั้งมีความสุขในปัจจุบันที่ได้ทำลงไป แล้วก็ยิ่งทำก่อนนอนนะเวลาหลับไป ก็จะมี ความสุขหลับสบายนะ ฝันก็จะฝันดีนะไม่ฝันร้าย นะไม่ฝัน ในลักษณะที่ต้องตกอกตกใจกับฝันที่ไม่ดีทั้งหลาย นะเวลาตื่นมาแล้วก็จะมีความสุขเบิกบานเพราะนอนหลับเต็มอิ่ม นะนี่เป็นอานิสงส์ของการฝึกจิตให้เป็นกุศลแล้วก็หลับไปด้วยการแผ่เมตตาก่อนนอน เพราะฉะนั้นมาใช้เวลาจากนี้ไป เติมพลังของกุศลเข้าไปในจิต ด้วยการ อยู่กับปัจจุบัน มีสติ ระลึกอยู่กับตรงนี้ อยู่กับลมหายใจที่กำลังไหลเข้าไหลออกตามธรรมชาติ รู้ด้วยการ อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ แล้วก็รู้สบายๆไป นะไม่บังคับ ไม่คาดหวัง ไม่ มุ่งมั่น ว่าจะเอาอะไรจากการปฏิบัติ ปฏิบัติด้วยความปล่อยวาง ด้วยความตื่น รู้ และเข้าใจนะเข้าใจว่า ทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นตรงนี้ ล้วนเป็นธรรมะ ล้วนเป็นธรรมชาตินะเป็นธรรมชาติของร่างกายที่กำลังปรากฏให้รับรู้ เป็นธรรมชาติของจิต ที่กำลังปรากฏให้เรารับรู้เช่นเดียวกัน ทุกอย่างล้วนแต่เป็นธรรมะ ให้เราเรียนรู้ความจริง เพื่อเราจะได้ยอมรับความจริงในระดับลึกของจิต ยอมรับว่า ทุกอย่าง ล้วนไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แล้วก็ดับสลายในที่สุด เพราะว่ามันไม่มี ใครเป็นเจ้าของอะไรทั้งนั้น มีแต่สภาวะธรรม มีแต่ธรรมะ ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับสลายไป เพียงเท่านั้นเองนะไม่มีใครเป็นเจ้าของอะไรทั้งนั้น เรามาเรียนรู้ธรรมะเรียนรู้ความจริงไปเรื่อยๆด้วยกันนะเจริญพร